สวัสดีครับ พบกับผมไทเมอร์กับช่อง TIME กระแส TIME กระแสวันนี้ขอตามกระแสไปกับความฮือฮาในการตอบคำถามของคุณเฌอเอม ชยาธนุช สรทัศน์ในเวที Miss Universe Thailand เรียกได้ว่าเธอคนนี้ฆ่าทุกคำถามฟาดทุกคำตอบดังคำโปรยของแฟนเพจ Popular Pageant จริงๆ เรียกว่าเมื่อคลิปนี้ถูกเผยแพร่ไปในเมื่อวานนะครับ มีคนกดไลค์กดหัวใจไปถึง 31,782 ครั้ง มีความคิดเห็น 2,710 รายการ และมีการแชร์ถึง 18,490 ครั้งกันเลยทีเดียว สำหรับใครที่พลาดชมนะครับ ผมอยากให้กดเข้าไปรับชมกันได้ที่แฟนเพจของเพจ Popular Pageant เลยนะครับ รับรองได้ว่าเป็น 10 นาทีที่ดูเพลินมากเลยจริงๆ ข้ามฟากจากเวที Miss Universe ปีนี้ย้อนกลับไปเมื่อ 9 ปีก่อนในปี 2011 แต่เป็นคนละเวทีกันนะครับ เวทีที่ผมจะพูดถึงก็คือเวที Miss Teen Thailand เพราะช่อง TIME กระแสของเราจะไม่พลาดโยงทุกเรื่องราวที่เป็นกระแสนะครับ มาสู่พี่เข้มหัสวีและน้องมุกดาของเรา โดยวันนี้เมื่อกระแสเวทีนางงามมา ก็จะขอพูดถึงน้องมุกแม่จ๋าของพวกเรากัน และแน่นอนหลายๆคนคงทราบดีกันว่าน้องมุกดาเรานั้นคว้ามงกุฎมิสทีนไทยแลนด์ในปี 2011 วันนี้เราจะมาดูการตอบคำถามของน้องมุกดาในเวทีนี้นะครับ รับรองว่าเด็ดไม่แพ้กันเลยทีเดียว ซึ่งขณะนั้นน้องมุกดาของเราอายุเพียงแค่ 15 ปีเท่านั้น โดยคลิปนี้เราจะมาดูการตอบคำถามของน้องมุกดาที่พิชิตใจกรรมการจนคว้ามงมาได้ในปีนั้นกันนะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับช่อง TIME กระแสกันด้วยนะครับ บทสัมภาษณ์นี้หยิบยกมาจาก MGR ออนไลน์ซึ่งได้สัมภาษณ์น้องมุกดาว่า วินาทีแรกที่พิธีกรประกาศว่าเป็นผู้ได้รับรางวัล Miss Teen Thailand 2011 รู้สึกอย่างไรและนึกถึงอะไรเป็นอันดับแรก โดยน้องมุกดาตอบว่า ตอนนั้นไม่ได้คิดอะไร ลังเลยืนอึ้งอยู่กับที่ ไม่กล้าเดิน กลัวเดินผิดบล็อก ต้องเกี่ยงกับเพื่อนอีกคนว่าใครจะเดินก่อนดี ซึ่งในระหว่างที่ลุ้นในรอบ 5 คนสุดท้าย ไม่ค่อยตื่นเต้นมากนัก แต่จะตื่นเต้นตอนเข้ารอบ 15 คนมากกว่า โดยเฉพาะตอนตอบคำถาม ตื่นเต้นมากๆ ซึ่งกรรมการถามว่า รู้สึกอย่างไรกับวัยรุ่นที่หันมาเสริมความงามด้วยศัลยกรรม ซึ่งตัวเองตอบไปว่า สมัยนี้คนเรามีความต้องการที่ไม่เหมือนกัน บางคนต้องการมาก บางคนต้องการน้อย แต่ก็ไม่มีสิทธิ์จะไปตัดสินว่าเขาทำผิดหรือทำถูก แต่อย่าลืมว่าเป็นตัวเองก็แล้วกัน ซึ่งน่าจะเป็นคำตอบที่ชนะใจกรรมการทำให้ได้รางวัลมิสทีนไทยแลนด์ 2011 เป็นอย่างไรกันบ้างครับ กับคำตอบที่เฉียบคมของน้องสาวอายุ 15 หน้าใสคนนั้น คมไม่เบากันเลยใช่ไหมครับ ถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง TIME กระแสกันด้วยนะครับ วันนี้กับผมไทเมอร์ขอลาเธอไปก่อน สวัสดีครับ